สองจากโรงเรียนจ่าการบุญ โอ้โห อาจารย์ดู
จ๊ะจงจ๊ะทิงทิงจงทิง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 
เตรียมตัว
เตรียมตัว
ยืนตรง
ยืนตรง
ตั้งวงเตรียมท่า เหลี่ยมนางเหลี่ยมพระ
เหลี่ยมน้ำ เหลี่ยมพระ
จัดท่าเหลี่ยมมือเหลี่ยมเท้า ยกมือ
ยกมือ
วันทา
วันทา
ท่าเทพนมก่อนเก่า คล้ายคล้ายท่าเตรียมพุ่งลาว
คล้ายคล้ายท่าเตรียมพวกเรา
พวกเราจำไว้ให้ดี
พวกเราจำไว้ให้ดี
เอาเอียงซ้ายที
เอียงซ้ายที
เอาเอียงขวาที
เอียงขวาที
เอียงซ้ายที เอียงขวาที
จะจงจะทิงทิงจงทิงจะจงจะทิงทิงจงทิง
เตรียมตัว
เตรียมตัว
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า
แบมือกางออก จัดแขน
จัดแขน
ข้อศอก
ข้อศอก
ตั้งฉากเป็นพรหมสีหน้า ง่ายบน
ง่ายบน
จีบล่าง
จีบล่าง
สลับข้างวนไปวนมา เรียกท่าสอดสร้อยมาลา
เรียกท่าสอดสร้อยมาลา
เป็นท่าเข้าพระเข้านาง
เป็นท่าเขาพระเขา
เอาสลับบน
สลับบน
สลับล่าง
สลับล่าง
สลับบน สลับล่าง
จะจงจะทิงทิงจงทิงจะจงจะทิงทิงจงทิงจะทิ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 งทิง
ต่อไปจะเรียนอีกท่า
ต่อไปจะเรียนอีกท่า
ชื่อว่าพาลาเพียงไหล
ชื่อว่าพาลาเพียงไหล
กางมือสองข้างออกไป
กางมือสองข้างออกไป
มือซ้ายง่ายขึ้นมือขวาง่ายลง
ซ้ายง่ายขึ้นมือขวาง่ายลง
หัดรำกันซักให้คล่องแล้วค่อยหัดร้องจะได้ไม่งงต่อไปจะได้ดังโด่งแฟนๆจะลงยกขยงมาดู
ต่อไปถ้าหนูดังโด่งจะยกขยับมากราบเท้าคุณครูจ๊ะทิงทิง
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห สวยงามมากครับสวยงามมากพักเท้าไว้ก่อนโอ้โห
เนาะ สุดยอดเลย
จ้าที่นะสวยงามมากพี่ตะกี้ขออนุญาตแนะนำชื่อก่อนนะฮะ
ขอแนะนำชื่อก่อนเนาะ
เด็กหญิงกันณชาทองสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีทีละคนเลยครับเอ่ยชื่อใครแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจิรพิชยานะครับสุขมาก คนไหนลูกดีนะครับเด็กหญิงชนิสราเผ่าผาง นะฮะเด็กหญิงณภัทรนินกำแหง ครับสวัสดีค่ะเด็กหญิงปันธิตาวิจิตรจรุง เด็กหญิง ละอองทิพย์หม่องเมธา เด็กหญิงภูญาดาปลื้มยิ้ม นามสกุลเพราะจังลูกเด็กหญิงธัญรัตน์อยู่เบิก นะครับและเด็กหญิงธนัญญากร อยู่ค้ำธนัญชยากรอยู่ค้ำอยู่ไหนคะ
นู่นคนนู้นเลยนะเจ้าของชื่อเจ้าของชื่อ
อ๋ออยู่นี่ นะฮะธนัญชยากรถูกไหมลูก
อ๋อ
ธนัชยากร
โอ้ยออกเสียงผิด
ตาลุงไม่ดีลูกขออภัยนะฮะฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูการวรินทร์สุขคำนะครับและคุณครูว่าที่ร้อยตรีหญิงสมจิตเจียงพรมนะฮะและต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผอ.อุทัยไทยกันด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจากการบุญขอเชิญผู้รับรางวัลเลยครับรับรางวัลนะ
พี่ลงมั่งพี่ลงหม้อมั่งนะครับลุงโอกับลุงท็อปบอกไม่ไหวแล้วก้มบ่อยจัดนะครับหลังยอกนะครับ
พี่แมวจะบอกว่าน้องๆโรงเรียนจากการบุญเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านนาฏศิลป์ไทยสุดยอดมาก
จ๋า เพราะ
เอ้าก็มีครูนาฏศิลป์นะมีคุณครูเอาใจใส่เห็นว่าเมื่อสักครู่เนี่ยการแสดงชุดจ๊ะจ๊ะทิ้งจ้าเนี่ยนะโหแบบ
เหรอ สุดยอดเลยใช่ไหม
เป็นพื้นฐานของนาฏศิลป์เลยนะฮะ
อ๋อโอ้นี่เนาะโอ้อาจารย์อยู่สายนี้อาจารย์มองออกนะครับ
เด็กๆยิ้มสวยงามมากฮะ
ถึงว่าเนาะท่าไหว้ท่าย่อท่าอะไรเนี่ยเป๊ะหมดเลย
นี่แหละฮะคุณครูสอนมาดีนะต้องขอบพระคุณมาก
ใช่เลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ โรงเรียนสอนมาดีคุณครูใส่ใจอย่างนี้เรามอบรางวัลพิเศษให้กับทางคุณครูไปด้วยเลยดีกว่า
ขอเชิญตัวแทนครับผู้แทนครับ
นะครับ หนึ่งคันเลยครับ
ขอเชิญคุณครูการวรินทร์ครับนี่เขาบอกว่าโรงเรียนจากการบุญเนี่ยสีประจำโรงเรียนคือสีอะไรนะลูก แดงดำต้องเอาจักรยานคันนี้เลยเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
แดงดำแดงดำ พี่ลงมอบให้เลยนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนจากการบุญครับผม
นะครับก็ให้เรือการเอกจตุรงค์ทรงรุ่งเรืองนะครับหัวหน้าฝ่ายสื่อสารฝูงบิน461เป็นผู้มอบ
เชิญครับอาจารย์ครับ มีรถกลับด้วยฮะ
ขี่กลับไปเลยนะครับอาจารย์อย่าให้เห็นหน้าขึ้นท้ายกระบะยึดคืนเลย
ทั้งหมดขวาหัน
ขวาหันลงเลยครับ
หันทีลูกน่ารักมากนะฮะ
พี่ลงช่วยคุณครูเอาจักรยานลงหน่อยนะครับ
เอาละ
ไปแล้วนี้เป็นการบินเพื่อโปรยฝนหลวงนะครับเป็นเครื่องบินของเรา BT67
ไป